ยังไงครับของเรา วันนี้ได้ฤกษ์เรียบร้อยแล้ว ความพร้อม อืม
ก็ถือว่าเรา ทำเต็มที่นะครับ ก็ วันนี้ถือว่าก็ ขอบคุณสื่อมวลชนทุกคนนะครับขอบคุณแฟนคลับขอบคุณทุกคนที่ ได้มาร่วมงานกาล่าในวันนี้นะครับ ก็วันนี้เราก็มีผู้สนับสนุนเยอะเลย แล้วก็มีแบบแบบผู้ สนับสนุนเต็มๆทุกคนครับก็ถือว่าพร้อมมากๆแล้วก็พร้อม
ประกาศให้เขาได้ทราบหน่อยว่า พี พี ของเราคือ เอ่อ ออกไปฉายทั่วโลกแล้วด้วยหลาย ๆ ประเทศครับผม กี่ประเทศยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ ก็ตอนนี้ก็ หลักๆเนี่ยมีประมาณ ยี่สิบเจ็ด ประเทศนะครับที่ที่เราจะพร้อมฉายนะครับ แล้วก็ ฉายต่อจากเร็วพอเร็วๆนี้ก็จะมีฟิลิปปินส์นะครับ แล้วก็ประเทศใกล้ๆเราเนี่ยก็จะเริ่มทยอยฉายตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป อาจจะถึงประมาณสักช่วงต้นปีหน้าเลยนะครับ ตอนนี้ก็อาจจะมีมากขึ้นเรื่อยๆกว่า ยี่สิบเจ็ด ประเทศนะครับ ก็กำลังดีล
ครับผม อะ ถามของนักแสดงหลักบ้างจากฟรีน ฟรีนเบคลูก
ค่ะ
มันหายเหนื่อยเลยไหม พอแบบลุยกันมาอย่างหนักมาก วันนี้ได้ฉายให้ชมกันแล้ววันที่ สี่ กรกฎาคม
ตื่นเต้น
ก็ตื่นเต้น ถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อย
เหนื่อยแต่ตื่นเต้นมาก
แต่ว่าแต่ว่าในที่สุดก็จะได้แบบได้เห็นผลงานเต็มๆสักทีใช่ค่ะ
ใช่ เป็นเป็นพรอเจกต์ที่ถ่ายตั้งแต่ธันวา
นานมาก
เห็นว่าแต่ละ
ยาวมาก
เห็นว่าแต่ละฉากค่อนข้างยาก
ท้าทายมาก
ค่ะ
ก็หนัก
แต่ไม่ใช่แต่ละฉากทุกฉาก
ค่ะ
ใช่ทุกฉากหนักหมดเลยค่ะ
เออ อืม ๆ ๆ ๆ
แล้วเบกกี้อะ
ครับ
เป็นไงบ้างคะเห็นว่าแบบแต่ละฉาก
หนักมากเหมือนกัน รู้สึกว่าทุกวันก็เจออุปสรรคที่ไม่เหมือนกันสักวันเลย แต่ว่าก็ทำให้เติบโต เพราะว่าเราเจอปัญหาเราจะได้แก้ เราจะได้เรียนรู้ในอนาคตด้วยค่ะ ก็ตอนนี้มีแต่ความตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้น จะได้ดูแล้วแบบจะเป็นยังไง
อืม
แอบเห็นมี spoil ว่าแบบจะได้ชม อ่า พื้นที่สวย ๆ ของประเทศไทยด้วย เออ
โอ้เยอะมากค่ะหลายหลายที่ที่เราไปก็น่าจะเป็นที่ที่แบบแฟนๆน่าจะอยากไปตามใช่เพราะว่าในทุกๆ Multiverse ที่เกิดขึ้นน่ะมันจะมีการเซตเซตเซตฉากแล้วก็ฉากบางบางซีนก็ไม่ต้องเซตเลยเพราะว่ามันสวยอยู่แล้วใช่ค่ะก็ไปเที่ยวตามได้นะคะทุกคน
สวยอยู่แล้วใช่
แฟนๆน่าจะรู้ว่าที่ไหนใช่
ไว้ภาพ ภาพสวยมาก
หลายคนเซอร์ไพรส์พี่แอนครับผม พี่แอน
อ๋อ
กับภาพงานภาพยนตร์ไม่ได้ยังขนาดไหนแล้วครับผม ที่แบบไม่ได้มาชิมงานภาพยนตร์
อ๋อ ก็ ก็ได้ได้กลับมาเล่นแบบเต็มๆก็ได้เป็นเป็นแม่น้องเบกกี้ค่ะ
ความว้าวของเรื่องนี้เลย ที่คนจับตามองมากพี่แอน
ว้าวเหรอคะ
ฮะสำหรับบทเรา
พี่ต้องว้าวด้วยเหรอพี่เล่นเป็นแม่บทเรียบๆเป็นดราม่า
<laughs> เออ
เด็กรุ่นใหม่
ใช
ไม่แม่แม่มีหลายโลกไง
่
อ๋อ <laughs>
เออ แม่มีหลายแม่มีหลาย multiverse ไง
อืม
อ๋อ ก็ ก็สนุกดีค่ะ เพราะว่า
อืม
มันก็เป็นบทที่แปลก แล้วก็แหวกแนว มันมีหลากหลายอารมณ์
อืม
ใน ในเรื่องนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือแบบคนดูก็สามารถที่จะแบบว่าอินไปกับ คือเดาทางไม่ออกว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้คือเสน่ห์ของเรื่อง
อืม
Uranus
อันนี้แอบ spoil นะ <laughs>
อ้าว เหรอ ไม่รู้อะ <laughs>
อาน้อง น้องเฟรนใช่ไหมคะอายังไงบ้างครับของ
ค่ะใช่
ของเรามันตื่นเต้นยังไงบ้างครับ?
ของเราตอนแรกเราก็ว่าของเรามันตื่นเต้นแล้วนะมันต้องลุยแต่พอเราเจอของ
อืม
สองตัวละครหลักแล้วมันแบบของเขาน่าตื่นเต้นในทุกๆอย่างกว่าเราเยอะมากเลยค่ะแต่ก็ยุคสงครามโลกเราว่าน่าจะตื่นเต้นแล้วก็ทุกคนน่าจะตั้งตารอกันมากๆค่ะ
อืม ครับ อย่างในส่วนของทางกระทรวงเองก็สนับสนุนเรื่อง Soft Power เรื่องนี้ด้วย เล็งเห็นอะไรถึงทำให้เราเข้ามาร่วมสนับสนุนครับ
จริงๆกระทรวงวัฒนธรรมก็สนับสนุนในเรื่องของอุตสาหกรรมภาพยนตร์นะคะแล้วก็มีโครงการ
อืม
การสร้างภาพยนตร์ส่งเสริมซึ่งเรื่องนี้ก็
อืม
อ่าหลายๆส่วนนะคะก็ไม่ใช่
อือ ๆ
ภาพยนตร์จริงๆเป็นสื่อกลางค่ะที่จะนำเสนอให้เกิดการและส่งต่อตรงนี้ก็มี
อืม อา อืม อืม
แล้วก็มีเรื่องอาหารไทย
อืม
ค่ะแล้วก็มีเรื่องการจัดการแฟชั่นของเรื่องอย่างเงี้ยค่ะค่ะก็จะมีหลายๆเรื่อง
อืม จริง ๆ เป็นอีกหนึ่งก้าวสำหรับการผลักดันเรื่องของวงการภาพยนตร์ไทยให้เติบโตมากขึ้นเลยใช่ไหมครับ?
ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นเรื่องที่เป็นเป็นเรื่องอวกาศ
ใช่
แล้วก็ลงทุน มูลค่าค่อนข้างสูงแสดงให้เห็นศักยภาพของบุคลากรของประเทศไทยที่เขาก็มีในเรื่องของเทคโนโลยี
อา งั้นให้ฟรีนเบคฝากเลยลูก วันที่ สี่ กรกฎาคม ทุกโรงภาพยนตร์จ้ะ
ได้เลยค่ะ ก็ฝาก Uranus สองสามสองสี่ ด้วยนะคะ ก็ทุกคนเลยทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังนักแสดงทุกทีมเลย ทุกคนทุ่มเทแล้วก็ต้องตั้งใจกับผลงาน Uranus สองสามสองสี่ มากๆเลยฝากทุกคนมาเป็นกำลังใจให้กับทุกๆตัวละครนะคะ แล้วก็ลุ้นไปกับเราในทุกๆ multiverse ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ วันที่ สี่ สิงหาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์เลยค่ะ
ได้
สี่กรกฎาดิพี่
ได้
สิบกรกฎา
โอเค <laughs>
ว้า
หนูขอโทษค่ะพอดีหนูนอนน้อย
โอเคไม่เป็นไรค่ะ
เอาใหม่นะคะ
ห้าสี่ สาม สอง ไป
สี่ กรกฎาคมค่ะทุกคนในโรงภาพยนตร์ค่ะ
เย้ ขอบคุณครับ อา
เดี๋ยวนะมัน